ยังครับดูไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอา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  <laughs> อู้อู้ หนีผมไม่ใส่ไม่ต้องหนีผมเอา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  เฮ้ยพูดนะ พูดนะอู้ เอา เอาไปแล้ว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 เด้อไปแล้วเด้อโอ้หางฉี่แล้ว ยั่วยั่วครับดู เป่าน้ำใส่เลยตัวนี่นี่นี่เอาผลไม้ไหมผมกินได้ไหมมีการเดินอีกมีการเดินอีก
เรียกร้องความสนใจแล้ว
บ่มีผู้ใดสนใจผมเลยผมเป่าน้ำใส่เลยตัว น้ำมันยั่วน้ำลายผมแต่เช้าแท้ มันแก้วนี่มันยั่วน้ำลายผมแท้ เฮ้ย เอาเอา เอาโอ้ย ชุดรอเฮีย เบิ่ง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 เสียไปใส่หลังอยู่ของเห็นอย่างเนี่ย โอ้ยเนาะเอา ทำไมดูครับดูจะเอาใส่ข้างหลังนะครับเอ้ย เฮ้ย เวียงใส่เวียงหัวไปแล้วไปแล้ว
เอาลงไปแต่ไปแล้ว
หาคนเล่นหาหมู่เล่นออกมาเลยครับออกมาเลยครับผม ออกมาเล่นกับผมเลยครับ โอ้โห เฮ้เฮ้ไม่เอาไม่เอา
ไปเลยเล่นลุกบังเอา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่กองไง
มาครับออกมาเล่นกับผมนะครับผมหาหมู่เรียนลดหุ่นนี่นะ ผมไม่ออกเรียนหลายมือแล้วนี่ เฮ้ยพุ่นนะดู ทักทายทักทายทักทาย
พี่เหงาหน่อยเนาะ
ทักทาย หาหมู่เรียนอยู่
ไม่ได้สีส้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบิ่งเบิ่ง
เอาสีเหลืองเด้อ
เดินวนครับเดินวนครับ จะไปไหนได้ครับดู ขยับก็รู้นะครับผมขยับปุ๊บรู้ปั๊บเลย เออเออเออ เอาสิเข้าไปแล้วสิเข้าไปแล้ว
บอย เอาแล้วก็วิ่งออกมาเลย
เฮ้ยขาด กระเป๋าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดินวนเด้อเดินวนเด้อ
เจ้าเพชรเลย
เออ เอาค่อยๆอ้อมเด้อนั่น
ว่าแล้วเอาเลย
เออเอาเด้อ
เอาเลย เจ็บ
เออเบิ่ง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  ทักทายครับ
โอ้ยจะหนีผมมันจะที่ยังดอกกัน
เรียนต้อนรับเรียนต้อนรับดิเนี่ย
แอบขึ้นมาเยอะ
ต้อนรับถึงที่นะครับผมใครมาเยือนมิ่งนะครับ มิ่งบอก
ไปเอาหัวไม่ต้นหนึ่งมันเศร้าแรงต้นหนึ่ง
เบิ่งเบิ่งไปถูยังนะอ๋อไม่ติดข้อแล้วปะนี่เอาเอาเอา
เอาเลย
เอา โอ
เร็ว้อ่ะ
เดินวนแล้วเดินวนแล้วเดินวนแล้วดูครับ จะทักทายนะครับผมทักทาย โอ้ มาจากได้ครับทรงผมก็เป็นสีแดงๆครับผม ต่างประเทศแน่เลยนี่มิ่งบอก มาจากต่างประเทศแน่เลยมิ่งบอกทรงผมเป็นสีแดงๆนี่ โอ้เดินวนเลยบัดนี้ เอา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 ไปได้แล้วบัดนี้ ตัวไฟตัวมันเด้อบัดนี้เอ้ย มีซี่มา คอย เคลียร์กันโอเคอยู่ครับเคลียร์กันได้เคลียร์กันได้คุยกันได้ครับ คุยกันได้อยู่ครับผม เฮ้ยมาอย่างนี้ผมบ่เป็นหยังดอก คุยกันได้ครับคุยกันได้ มีมินซี่คุยกันได้ครับ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเอาอยู่ชื่อเลยบ่ต้องเดิน บ่เป็นหยังมีขนมมา คุยกันได้ครับคุยกันได้คุยกันได้ยาวครับ
ใจเย็นใจเย็น
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย ดูคุยกันได้อยู่ครับ ดมกินก่อนดมกินก่อน ฝึกความคุ้นเคยครับทำเนียนหรือเปล่าเนี่ย เอาเอา เอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ตามตูดแน่นนะครับผม เรามีที่หลบภัยเยอะนะครับแถวนี้บริเวณนี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อย่าไปตามเพื่อนละ เฮ้ย ตามเพื่อนแล้วเนี่ยตามเพื่อนแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย หมุนแล้วหมุนแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เฮ้ย ลงมีดผมมา ลงมีดผมมา หมุนหมุนหมุน เอาเอา
เริ่มไว้แล้วเริ่มไว้ขึ้นแล้ว
สิไปไหนรอผมน้ำ ตามอย่างเดียวเลยบัดนี้เอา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  เอา เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อพูดน่ะ เออ เออ เออเอา จักง่าเพิ่นอยู่ไสเปิดใส่อย่างเดียวเลย โอ้ย ช่างอ้วน จินตนาการไว้ก่อนมิ่งบอกเดี๋ยวมันกับพูออกมาครับผม เดี๋ยวมันสิพูออกมาแล้ว เอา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 ตามไปทุกที่ครับเอาเอาเอา เอา เอาเอาตามอย่างเดียวอ่ะ เออเออ เออ เอาเอาคนไปไหนเอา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 เฮ้ยตามคนอย่างเดียวเลยบัดนี้อุ้ยหนีผมไม่ได้ครับ ให้ผมกอดก่อนครับให้ผมกอดก่อนดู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  โกรธแล้วโกรธแล้ว ตามมาท่านตามมาท่าน ตามไม่ทันตามไม่ทัน ตามไม่ทันครับ เอาเอาแล้ว มันจีดีดเดี๋ยวของไงไหม เอา เอ้ยเบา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 เฮ้ย ตามมาท่านเนาะเล่นนี้ผมยังเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อ้อมแล้วอ้อมแล้ว โอ้โห เอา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 เฮ้ย ตามไปทุกที่ครับมิ่งวอกทีนี้ผมไปไหนผมเห็นอยู่เนี่ย เอาเอาเอา ยังครับดูดูไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอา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  <laughs> อู้อู้เอา โอ้กดต้นไม้หัก อู้หักเลย โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอา เอาเอา เอาตามไม่ทันครับวิ่งตามไม่ทันมิ่งบอกเฮ้ย เฮ้ยคุณนะ เฮ้ย เกิดอาการครับ งอนแล้วเกิดอาการงอนแล้ว เอาแล้วเอาแล้วหางยกแล้วเอาเอาเอา <laughs> ลามตามอย่างเดียวเลยวะเอา เอา พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะฮะ ไหน เป็นไร เออ ดูดูดูไล่เลยไล่เลยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว มาเอามาเหรียญน้ำกันครับมาเหรียญน้ำกัน ไม่ต้องหนีผมดอก <laughs> ไม่ต้องหนีผมดอกมามา เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เฮ้ยหนีผมไม่ใส่ไม่ต้องหนีผมเอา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  เฮ้ยพูดนะ พูดนะอู้ เอา
แพงกี่ทั้งปู
เอา เอา โอ้โหดโหด ขู่มีขู่ด้วยเอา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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา ตามไปทุกที่ครับ เบิ่ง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 เมดคู่เพิ่นอีก โอ้โหคือขนาด เบิ่งเบิ่งไปแล้วได้ยินเสียงไปแล้ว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 เด้อไปแล้วเด้อโอ้หางฉี่เลยมาเอาเอา ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับลากันแล้วครับสวัสดีครับ